มาเตือนภัยกันดีกว่านะคะ
อืม
อีกไม่กี่วันก็จะเข้าสู่ช่วงเทศกาลตรุษจีนใช่ไหมคะ แก๊งมิจฉาชีพเขาใช้ช่องโอกาสเหล่านี้มาฉวยโอกาสจากพวกเราอีกแล้วนะคะ ตำรวจไซเบอร์ก็เลยออกมาเตือนค่ะ พี่น้องประชาชนนะคะ ระวังแก๊งมิจฉาชีพ ส่งข้อความมาให้เราเพื่อให้เรากดรับลิงก์ในการรับอั่งเปาในช่วงเทศกาลตรุษจีน ขั้นตอนของเขาจะเป็นอย่างไรติดตามข่าวนี้พร้อมกันค่ะ ทางด้านของโฆษกกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะคะ แจ้งเตือนภัยมิจฉาชีพออนไลน์ที่ฉวยโอกาสใช้เทศกาลตรุษจีน ส่งลิงก์แนบมากับข้อความสั้น โดยอ้างว่าท่านได้รับอั่งเปาฟรี ได้รับสิทธิพิเศษหรือรางวัลต่างๆ เพื่อหลอกล่อให้ไปคลิกในเว็บไซต์ปลอม และก็กรอกข้อมูลของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลทางการเงิน ชื่อสกุลวันเดือนปีเกิดเบอร์โทรศัพท์บัตรประจำตัวประชาชน และที่สำคัญนั่นคือเลขบัญชีธนาคารค่ะ เลขบัตรเครดิตต่างๆ รหัสหลังบัตรสามหลัก รหัส โอ ที พี และก็นำไปใช้ประโยชน์ในทางมิชอบ
ใช่แล้วครับ พร้อมแนะนำแนวทางการป้องกันระมัดระวังการกดลิงก์ที่แนบมากับข้อความสั้นหรือว่า เอส เอ็ม เอส นะครับ หรือการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันต่างๆ เพราะว่าอาจจะถูกดักรับข้อมูลได้หรือว่าฝังไมโคร เขาเรียกว่าเป็นมัลแวร์ละกันเป็นไวรัสจากมิจฉาชีพนะครับ
ใช่ค่ะ
ตรวจสอบที่มาหรือว่าหน่วยงานจากหมายเลขที่ส่งข้อความมาให้แน่ชัด สังเกตชื่อเว็บไซต์หรือว่า ยู อาร์ แอล อย่างละเอียดนะครับ หากต้องการจะเข้าเว็บไซต์ให้พิมพ์หรือว่ากรอกชื่อเว็บด้วยตนเอง หากหลงเชื่อกรอกข้อมูลไปยังเว็บไซต์ปลอมแล้วเนี่ยให้รีบเปลี่ยนรหัสผ่านทันที ทั้งเว็บไซต์ธนาคารจริง อีเมล สื่อสังคมออนไลน์ รวมไปถึงติดตั้งโปรแกรม แอนตี้ไวรัส อยู่เสมอครับ แล้วก็แจ้งเตือนไปยังคนใกล้ตัว เพื่อลดโอกาสการตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ อย่างตัวอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ที่หน้าจอนะฮะ มันจะเป็นลิงก์คล้ายๆแบบนี้แหละ
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
ไม่มีใครที่จะส่งไปในมือถือของคุณได้อย่างแน่นอนถ้าเป็นหน่วยงานจริงๆเนาะ
ใช่ อืม
และคำพูดคือคลิกเลย เนี่ย
ใช่ ไม่ได้
เราสังเกตไว้เลย คุณได้รับสิทธิ์สินเชื่อมูลค่า เจ็ดหมื่น บาท คลิกเลย
เราสองคนได้รับบ่อยมาก
บ่อยจริงๆฮะ
โอ้โห สินเชื่อเป็นแสนเป็นหมื่นก็ส่งมานะคะ
อืม
คุณผู้ชมค่ะ เพราะฉะนั้นข้อมูลส่วนตัว
ครับ
ชื่อสกุลของเรา เลขประจำตัวประชาชน เลขบัญชีต่างๆนะคะ อะไรต่างๆที่มันสามารถทำธุรกรรมทางการเงินได้ เราห้ามบอกใครเด็ดขาดนะคะแล้วก็วิงวอนค่ะ
ครับ
ลูกๆหลานๆดูแลคุณพ่อคุณแม่ผู้สูงอายุในครอบครัวของเราด้วยนะคะ
อืม ครับ
เพราะว่าผู้สูงอายุเนี่ยเขากลัวลืมรหัสเหล่านี้ เขาก็มักที่จะเขียนใส่กระดาษ แล้วก็ติดเอาไว้หลังมือถือโทรศัพท์
อาถูกต้อง อันนี้จริงอืม
ห้ามนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ดูแลคุณพ่อคุณแม่ด้วย ถ้าคุณพ่อคุณแม่จำไม่ได้จริงๆ จำให้เขา อย่าให้เขาจดแบบนี้ เพราะว่าแก๊งมิจฉาชีพเขารู้ว่าผู้สูงอายุเขาจะจำเหล่านี้ไม่ได้